ถามทางอย่างแม่ชมกับทางแม่แอฟถ้าเกิดจะต้องเตรียมการเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเตรียมการอะไรกันก่อน
เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยพ่ออะไรอ่ะเข้าของเครื่องใช้เหรอคะ
ไม่แล้วว่าถ้าพวกข้าวของเครื่องใช้ก็ by the book แหละ
อืม
เออมันไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ที่เขาพูดกันอ่ะก็คือตามนั้นแหละไม่ได้มีอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชม รู้ว่าพอสถานการณ์จริงมันมาดีไซน์คือทิ้งไป มันคือฟังก์ชัน
อืม
อื
ล้วน
มอืม
คือตอนมีลูกสองคนแรกอ่ะก็ โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อม
อืมอืม
อืม
คูณสองอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรเงี้ยที่มันสวยๆแบบที่เราเห็นใน
อืม
รถเข็น
IG เออหรือแบบอะไร
รถเข็นเด็กที่แบบโอ้โหต้องแบบไม่ซ้ำใคร
ตอน
อ่
รุ่นแบบพิเศ
เออ
า
ษ limited edition ถึงเวลาโอ้ยยกไม่ไหว
คันนั้นเราก็ไม่ได้รถเข็นคันแรกเราก็ไม่ได้ใช้
ใช่
อ
เพราะ
เออพักื
ม
ว่าเราแบบว่าเหมือนเราคิดสถานการณ์จริงไม่ออกแต่
เรื่อย
อ่า
ว่าพอมีจริงๆอ่ะลูกก็คือเปื้อนตรงไหนก็ถอดตรงนั้นแล้วก็เปลี่ยนมันตรงนั้นไม่ได้มีการแบบอุ้มลูกไปวางไว้ตรงโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็
อืม อืม อ่า
แบบอะไรเงี้ยอันนั้นคือภาพที่พ่อแม่มือใหม่คิด
อ๋อแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณคิดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ผม standby อย่างเดียวครับมือค่อยหลังรอแบบ
ใช่ เออแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือ
จะเรียกอะไรล่ะ คือคิดอย่างนั้น
ถึงตรงนั้นก็คือเต็มเหรอ
อืม
ตรงไหนก็ได้แล้วก็ดีไซน์อะไรพวกนี้มันไม่ได้จำเป็นเท่าฟังก์ชัน
ครับ
อืม
เตียงอย่างเงี้ยก็ซื้อที่เป็น crib
ค่ะ
อืม
อุ้ยคิดว่าจะต้องแบบขยายได้ตามอายุจะต้องแบบอะไรเงี้ยสโตเก้
อา อาใช่
ลองดูสโตเก้
อ่า อ่า
เนี่ยถึงเวลาไม่ได้ใช้ค่ะ
อ้าวเหรอคะ
เพราะว่าทั้งคืนอ่ะเด็กอ่อนอ่ะมันตื่นทั้งคืนมันจะตื่นเพราะว่าแบตมันยังก้อนเล็กถูกไหมแม่มันก็จะตื่นทุก 3-4 ชั่วโมงมากินนมเราก็จะอย่างเงี้ย
อืมไม่ไหว
แล้วมันก็อ่ะอยู่อย่างเงี้ยทั้งคืนก็คือสุดท้ายนอนกับเราค่ะนอนคาอกค่ะ
เออของแอปเป็นรอบสุดท้าย
อืม
ก็คือสุดท้ายก็คือนอนสุดท้ายก็คือนอนคาอก
ถ้านมรอบสุดท้ายอ่ะไว้นอนข้างแต่ว่าหัวค่ำก็ยังไหวอยู่
อืมอืม
ไม่ไหวเนอะ
ซื้อแล้วใช่ไหม
ครับ
ยากนะอยู่ยากนะ
อุ้ยพร้อมแล้วค่ะ
ยาก
เออ
<laughs> หนูครบแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะรู้ว่าการก้ม
ใช่แล้วก็นอนกับเราค่ะแล้วก็พอนอนไปสักพอลูกสัก 3-4 เดือนเริ่มพลิกตัวได้ทุกวันนี้นี่ทุกวันนี้เท่าอายุลูกคือไม่ได้นอนเตียงทุกวันนี้นอนพื้นค่ะ
อืม อืม
อืม
เพราะว่า เด็กพอเริ่มไอ้นี้ได้ก็ พอเขาเริ่มพลิกตัวได้ก็คือนอนที่สูงไม่ได้แล้วใช่ไหม
อ่ามันจะอันตราย
อืม
ก็ทุกวันนี้ก็ยังนอนเหมือนมีฟูกแล้วก็นอน กันเป็นยาวๆไป
ยาวๆ อืม
เป็นไงฟังแล้วเป็นไง
คือมันไม่สวยงามเหมือนใน
เข้าใจครับ
มันไม่มี aesthetic แบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำลายฝันนะคะ
ไม่ทำลายครับ
ไม่ทำลายค่ะคือจริงๆอ่ะก็มีภาพนั้นอยู่แล้วประมาณหนึ่งว่ามันจะต้องไม่เป็นเหมือนที่เราจินตนาการแน่เลยแต่
เออ เออ อืม
ในวันนี้ถ้าเรายังมีโควต้าทำอะไรอยู่ขอทำก่อนละกัน
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คิดว่าก็คงปรับไปแบบที่พี่ชมบอกแหละ
ใช่ต้อง
มันน่าจะปรับไปตาม
ใช่
ใช่ถึงตรงนั้นมันก็ improvise
สถานการณ์เนาะ เราก็ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ซื้อยากอะ
ค่ะ
อืม
ถูกไหมอะไรขาดแล้วโทรให้ใครเอาแป๊บเดียวมันก็ได้แล้ว
อืมอืม อืมอืม
แล้วถ้าเป็นเรื่องการเตรียมใจล่ะคะทุกเรื่องเลยอะ
ก็คือให้เตรียมใจว่าไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนแน่
ไม่ได้นอน
เตรียมใจว่าไม่ได้นอน
เตรียม อึด
ๆ
ไว้เลยทั้งคู่
ใช่
ครับ
เตรียมใจว่าไม่ได้นอนแล้วก็สำหรับคุณพ่อก็คือเตรียมใจว่าชมก็ว่าชมเป็นคนที่ปกติมากๆหมายถึงว่าจิตค่อนข้างแข็งมากแต่ตอนคลอดพี่สายพี่ผ่ามันก็
อ่า
overwhelm มากเพราะว่าเราคิดว่าเราจะ control ได้เพราะว่าเราอะเหมือนเก่งมาทั้งชีวิต
อืม อืมอืม
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเราก็เตรียมตัวมาดีอ่านมาเยอะแล้วเราก็คิดว่ามันต้องได้สิอะไรเงี้ยแล้วพอมันไม่ได้แล้วมันชมว่ามันก็บวกกับฮอร์โมนด้วยอะไรด้วยเลยคุณแม่จะเหนื่อยมากเพราะว่าร่างกายก็ถูกไหมแม่มันก็แบบ
อืม
weak มาจากอะไรเงี้ยคุณพ่อก็ต้องแบบ
ครับ
นะคะสู้ๆนะคะ
support ทางจิตใจ
เออ
ก็ครับเตรียมใจเรื่องนั้นเป็นหลักเลยครับเรื่องนั้นเป็นหลัก
เพราะว่าเขา drain มากๆเขาโดนแบบเนี่ยเลยเดี๋ยวเรื่องจะมีเรื่องนมอีกอะไรเงี้ยที่แบบ
ครับ
อืม
ก็ไม่ทุกคนก็จะบอกไม่ซีเรียสหรอกเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่พอแบบไม่ได้เท่าคนอื่นก็แบบ
เครียดละ
อะไรก็จะ
ก็รู้สึก
อ่
หน่อย
อะไรเงี้ยก็จะนอยจะเครียดอะไรเงี้ย
า ใช่
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้เขายังไงแต่ว่าคือถ้าหลุดเข้าไปในวงเวียนของสังคมนมแม่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่า
มันยากไหม
เครียด
ก็จะ
ยากครับ
น้อยแต่หนูดู
ยากครับยาก
คลิปที่
ดูคลิปปั๊มนมมา
ใช่ค่ะดูอยู่นะคะพยายามศึกษาตามอยู่
ก็อย่าแบบก็อย่าไปนอยอย่าไปแบบพูดยากอะ
สู้สู้
ทำ
สู้สู้
พูดง่ายแต่ทำยาก
เดี๋ยวก็จะผ่านไป
นอน
นอนใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ตอนท้องใหม่ๆเห็นว่าร้องไห้บ่อยๆใช่ไหม
รู้สึกมันทุกอย่างมัน sensitive ไปหมดเลยอะพี่หนุ่มเหมือนแบบอะไรนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ย
อืม
ทำไมมัน ทำไมมันเหมือนดิ่งดิ่งทำไมมันเหมือนแบบมัน sensitive อะไรไม่รู้ไปเรื่อยไปเปื่อยเลยอะ
ฮอร์โมนป่ะแม่อย่างเงี้ย
ก็น่าจะฮอร์โมนแหละ
ใช่ไหม
ใช่แต่ของ
มันจะสวิงสวิงใช่ไหม
ชมมารู้สึกว่าตอนท้องอะไม่เท่าไหร่แต่ว่า
ตอนคลอด
ตอนหลังคลอดใช่ไหม
ตอนคลอดใช่
คลอด
คลอดออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนคลอดเพราะว่ามันเหนื่อยคือ
มันเหนื่อยด้วยแหละเนาะ
เตยช่วยด้วย
ร่างกายมันแบบว่ามันเหนื่อยแล้วก็เราเพิ่งผ่านแบบ
ครับ
อย่างเงี้ย C section ใช่ไหมมันก็ผ่าตัดใหญ่ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ต้องรับมือกับลูกเลยแล้วมันแบบมัน overwhelm มันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้ถึงบอกว่าแบบนอนเยอะๆมันเหมือนคนท้องมันก็จะมีฮอร์โมน
อืม ใช่ไหม
HCG ฮอร์โมนคนท้องอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราคลอดออกไปแล้วฮอร์โมนมันก็ตุบ
ล่วงเลย
อืมมันทันทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มันก็ตุบใช่มันก็เลยแบบ
โห
นิดนึง
โอเค
แต่ว่าไม่ได้อยากให้แบบกลัวขนาดนั้นเพราะว่าชมก็คือไม่ได้ถึงขั้นแบบอุ้ยแบบว่าซึมเศร้าแต่แค่รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวเรา
อ่า
อ่
อันนี้มัน
ก็คือ
า
ไม่ใช่ปกติฉันไม่ใช่คนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เลยเชื่อในเรื่องเคมีอะว่า
อ่าอ่า
มันแบบ มันมีอยู่จริงอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน manage ได้
อืม
ก็แบบจับมือไปด้วยกันเลยมันก็
อืมอืมอืมครับอืม
พอรอบสองแล้วเป็นไหมแม่
รอบสองอะแม่ไม่เป็นแล้วแต่แม่เป็นตอนรอบสองอะแม่เป็นตอนช่วงพยายามท้องมากกว่า
อื
อื
แต่พอรอบสองก็คือแบบ
ม
bring it on
เนี่ย <laughs> พร้อม
โอ้โห
คือแบบ
มากๆอะไรก็เอามาเลย
พร้อมมากฉันรู้หมดแล้วหนึ่งสองสามใช่ถ้าจะให้แบบมีความสุขแล้วก็ไม่เครียดอะคือต้องไม่ expect ว่ามันจะ perfect สมบูรณ์แบบเป๊ะแล้วก็เป็นไปอย่างที่เราต้องการเนี่ยของชมอะชมรู้สึกว่าท้องพี่สายพิพาที่เรา suffer มากอะเพราะว่าเราประมาทแล้วเราคิดว่าเราเอาอยู่แล้วเราก็คิดว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปแบบตึ๊ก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 แต่ลูกมันจะมาสอนเราไงว่า
อืม อืม
มันจะไม่มีอะไรที่ มันจะเป็นตามใจมันอะถ้าเราแบบว่าไหลไปกับ
อ่า
flow ไปกับอันเนี้ยแล้วก็ไม่ได้ไม่นอนก็ไม่นอนอะไรเงี้ยเอาได้โต้รุ่งไปเลยจ้าลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่
อ่า
suffer แต่เราก็จะแบบทำไมยังไม่นอนทำไมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่าอ่าอ่า
มันก็ทำยิ่งทำให้เราเครียดอะ
อ่า
ชมมา 3-4 เดือนแรกอะชมรู้สึกว่า
อืม
suffer เพราะว่าไม่เป็นไป
จากเหมือนหนังสือที่เราอ่านอะไรอย่างงี้ป่ะ
ด้วยแล้วก็ทำไมมันไม่เป็นดั่งใจเราทำไมเราเป็น control freak แล้วเรารู้สึกว่าเราจัดการได้ทุกเรื่องเลยทำไมกับเด็กทำไมเราถึงแบบจัดการให้มันเป็นไปตามแบบเราถึง
อืม
manip มันไม่ได้เราถึงทำให้มันเป็นไปตามพอมีลูกเราก็กลายเป็นอีกแบบเลยทีเนี้ย เราก็ไม่อยากจะ control อะไรก็คือตามสภาพเลยจ้าคือถ้าคิดอย่างเงี้ยได้ตั้งแต่วันแรกก็จะ
สบายหน่อย
สบาย
ขอบคุณมากเลยครับ ดีแล้ว